สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเล่นเกมสล็อต PG กันนะครับผม ชื่อเกมก็ชื่อว่าเกมแวมไพร์นะครับผมเรียกง่ายๆเลยนะเป็นแวมไพร์ผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ มาเล่นเกมแล้วก็มาแจกทุนฟรีนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีกิจกรรมรับทุนเกิดขึ้นในทุกๆวันในช่วงประมาณดึกๆนะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีโค้ดนะฮะขึ้นมา ตามคลิปนะครับผมให้นำโค้ดเนี่ยก็ไปใส่ตรงช่องโบนัสได้เลยนะครับเออ ก็แต่ละโค้ดจะมีจำนวนจำกัดเนาะเออยังไงก็มาให้ไวแล้วกันนะครับผมจะมีทั้งหมดประมาณสิบโค้ดนะฮะที่ผมใส่ไว้นะครับโค้ดละประมาณสิบรางวัลนะครับผมสามารถเอาไปใส่ช่องโบนัสได้เลยครับโอ้ตอนแรกเข้ามา scatter เลยเพื่อนๆอืม สวยงามครับผมมา มาแล้วครับได้อะไรอ่ะได้ไม้กางเขนนะฮะเออ โอ้มาสองแถบครับผมยังไม่ได้อะไร <laughs> ตอนนี้ก็ครับอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับนะครับผมอยู่ด้วยกันยาวๆนะ ประมาณสิบยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็มาไม่นาน เออยังไงมาตอนแรกนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรม เครดิตฟรีนะฮะกิจกรรมรับทุนฟรีที่ผมมาจัดขึ้นในแต่ละวันนะครับเพื่อนเออยัดโดมาเลยครับโอ้ย มาสองแถบเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยนะ เริ่มแรกมาครับเข้า scatter ให้เป็นขวัญตาก็ โอเคแล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ปลื้มแล้วฮะ <laughs> เพราะว่าเกมแวมไพร์ที่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะวันนี้ผมจะมาเล่นทุกเกมเลยฮะในค่าย PG นะครับผมเออ มาดูกันนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรครับจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผม สวัสดีเพื่อนด้วยละกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเป็นไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่านะ เออใครมีสูตรอะไรสำหรับเกมนี้นะสำหรับเกมค่าย PG นะครับฝาก คอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับเออใครมีเกมไหนแนะนำก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมสูตรใครดีสูตรใครเด็ดนะครับ แล้วมันแตกหนักนะครับผมจะแจกคนนั้นเป็นกรณีพิเศษเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคไหมสามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมเออ นะ มาแล้วครับมาแล้วไง มาแล้วไงศูนย์บาทโอ้โหว้าวครับผมนะ ว้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเกมนี้นะครับเนี่ย <laughs> โธ่เอ้ย นะ ยังไงก็ไม่รู้นะครับอ่ะไปครับปรับเบ็ดไปที่ยี่สิบบาท มาไปต่อครับผม ลุยครับอีกแปดทีจะหมดแล้วฮะ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเย็ดโด โธ่เอ้ย มายากจริงๆว่ะเฮ้ย ยังไงต่อครับ เออ โอ้ ไม่มีเลยครับเพื่อนๆ เจ๊งครับผมนะ <laughs> มาเท่าเดิมมาฮะ เอายังไงต่อกับชีวิตครับผม ไปครับ กดมือไปทีหนึ่งที ไม่ได้อะไรเลยฮะ อ่ะ เอาใหม่ครับผมนะ เอาสิบหรือสามสิบดีมาสามสิบเหมือนเดิมมา ตอนนี้ไม่ได้กดเทอร์โบนะครับผมเออ สักหน่อยเนี่ยว่าจะกดเทอร์โบนะไม่ไหวนะครับผม ลองเปลี่ยนดูฮะถ้ามันไม่แตกนะครับ โอ้โหอด scatter มาอีกแล้วครับ อดเลย เกมแวมไพร์ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย หลอกให้ดีใจตอนแรกนะครับ มีการแตกมานิดนึงนะฮะ พอหลังๆมาเนี่ยครับ เริ่มแล้วฮะ เริ่มออกลายแล้วออกลายดูดนะครับผม <laughs> เออเวลาเพื่อนเล่นก็มีสติ อุ้ย มาแล้วครับสิบมาสามแถวได้กี่บาทอ่ะ โอ้โห ได้เจ็ดสิบบาท ได้เจ็ดสิบบาทนะครับ แตกดีสุดในรอบปีนะ <laughs> เข้ามาตอนแรกนะครับ ฝากกดไลค์เลยแล้วกันนะครับ ผมขอโฆษณาเว็บนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเว็บนะครับ เว็บตรงนะครับ มีค่าย พี จี มี Betflix นะครับ มีเล่นเล่นได้ทุกเกมเลยนะทุกคนนะ เออ สามารถเล่นทุกเกมนะครับ ผมไม่ ไม่จำกัดนะฮะ free spin ก็ซื้อได้หมดทุกเกมนะครับ เล่นอะไรเล่นได้นะไต่ bet ไล่ bet เล่นเล่นได้หมดเลยครับผมนะ เออ แล้วก็จะเป็นระบบ auto นะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ ฝากถอนรวดเร็วมากนะครับ ขอบริการดีจริงๆ เออ อะไรดีบอกต่อนะครับ ผมมีโปรโมชั่นทุนน้อยนะ เหมือนเดิมนะครับ โปรโมชั่น ยี่สิบรับร้อย ห้าสิบรับร้อยยี่สิบ สามเก้ารับร้อย แล้วก็โปรร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถรับได้ทุกวันนะครับผม แล้วก็มีโปรคืนยอดเสีย โปรชวนเพื่อนนะ คืนยอดเสียก็คืนให้ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คืนในรายสัปดาห์นะครับผม ก็ถือว่าดีมากๆเลยแล้วกันนะครับผม เออ อะไรดีบอกต่อนะครับ ฝากแนะนำฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วกันนะ มา มาโฟกัสในเกมต่อแล้วกันครับ ตอนนี้ไต่ไปก็ไปสี่สิบบาทแล้วเพื่อน เอ้ยเอ็ดเดอร์ไม่แตกเลยครับ <laughs> ไปไม่เป็นเลยทีนี้นะเอา มาแล้วครับ เออ ได้คิวแล้วฮะ ตัวคิวขึ้นมา โอ้โห มาเลยครับ จังหวะนี้สี่แถบนะครับ มาสี่ร้อยนะฮะ เฮ้ย มันชักจะน้อยไปแค่สี่ร้อยเองเหรอวะ สี่ร้อยมันไม่พอยาไส้อะไรเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เอาครับ ดีกว่าไม่ได้แล้วกันนะครับ ยังไงต่อทีนี้ <laughs> ไปได้น้อยเหมือนกันนะครับ นี่อะ เพื่อนๆ ช่วงนี้ก็นะเล่นยากนะครับสำหรับใครที่เล่นก็มีสตินิดนึงนะ เออ ไม่ควรโลภมากนะครับผม ใจเย็น เราจะต้องนะครับ ผ่านไปให้ได้นะ ไป เอาสามสิบทีเหมือนเดิมนะครับผม มาดูกัน ยังไงต่อครับ โอ้โห กดเทอร์โบไปแล้วครับ ไหลรัวๆครับผมไง เงินนะครับ ไหลรัวๆนะครับผม เออ อะไรกันครับเนี่ย เออมาแล้วครับไม้กางเขนเอ้า ไม้กางเขนสวยครับสามแถบ ยังไงต่อครับทีนี้ มาครับเรื่อยๆไปต่อครับเพื่อน จะเป็นอย่างไรจังหวะนี้อ่ะ โอ้โห ยังไม่มีวี่แวว จะเปลี่ยนแปลงไป <laughs> เออ เหมือนเดิมนะครับผม แตกมาน้อยนะฮะ เราต้องสู้ต่อไปนะครับเพื่อนนะใครมีสูตรอะไรดีๆนะครับแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมอยากเล่นเกมไหนอยากให้ผมเล่นเกมไหนอะไรยังไงครับแนะนำเข้ามาได้เลยเออเดี๋ยวผมเล่นให้นะครับอยากให้ผม bet เท่าไหร่อยาก <laughs> ให้ผมเล่นสูตรไหนนะครับแนะนำมันเข้ามาได้นะครับสูตรใครดีสูตรใครเด็ดนะครับเดี๋ยวผมจะแจกคนนั้นเป็นกรณีพิเศษเลยแล้วกันนะครับถ้าใครแตกง่ายๆอะไรประมาณนี้ สูตรใครแตกดีสูตรใครแตกง่ายแตกเยอะอะไรโอ้โหมาแล้วมาอีกแล้วฮะ เออสวยงามครับเพื่อนๆ ไปลุย โอ้โหหมดกันอีกแล้วฮะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้ ยังแบบ เงียบๆอยู่นะครับ หล่นลงมาสองพันแล้วอ่ะ เออ ตังหล่นลงมาสองพันแล้วครับผม โอ้โห อะไรจะโดดขนาดนี้นะครับเกมแวมไพร์นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> เออ เอายังไงต่อดีฮะ ไปยังไงดีเอ่ย เดี๋ยวขอคิดสักครู่หนึ่งแล้วกัน อ่ะ มันมัน bet มากสุดได้ bet เท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบสองร้อย สี่ร้อยอ๋อ bet ห้า bet bet ได้มากสุดสี่ร้อยนะโอเคนะครับเฮ้ยหลุดครับหลุดหลุด อ่ะเดี๋ยวขอเอาใหม่นะเมื่อกี้มันหลุดนะครับอืม ลอง bet กี่บาทเดียวเอา bet สี่สิบบาทมา สลับไปฮะเอาสี่สิบบาทก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไต่ๆไป bet สูงๆเรื่อยๆนะเพื่อน แต่ bet ไปสูงๆเรื่อยๆนะครับผมโอ้โห ไต่ขึ้นไหมครับไต่ไม่ขึ้นนะครับเหมือนจะไต่ลงนะครับเนี่ย เวรกรรมแล้วไง อ้าวโอ้โห จะหล่นมาหนึ่งพันแล้วครับตอนนี้เงินโอ้ดีแล้วครับได้เงินรางวัลอุ้ยสี่พันเลยเหรอครับผมโอ้โหได้มาสี่พันบวกเข้า scatter อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้โหได้ลงศพมา เออ เข้าลงแล้วครับเข้าลงแล้วไปแล้วฮะ ถ้าเสียงไม่ตรงเนี่ยเสียงไม่ตรงภาพขออภัยด้วยกันนะครับมันเน็ตมันค้างครับเมื่อกี้ฝนมันตกหรือว่าเน็ตมันช้าหรือว่ายังไงเนี่ยมันกระตุกนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้มันหลุดนะเออขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับอู้ได้มาสามลงนะครับสามแถบนะครับเออเงินรางวัลก้อนโตนะครับมาสวยครับไม่มีหลุยส์ตองครับมาแปดร้อยบาท เยี่ยมครับจังหวะนี้อ่ะ โอ้โหได้หกพันได้เจ็ดพันแล้วครับผมมาแล้วครับเออ จังหวะนี้จะแตกหมื่นไหมครับ โอ้ถ้าหลักหมื่นได้ได้มาขึ้นมาหลักหมื่นก็โอเคนะครับผมผมบอกเลยว่า นะ โอเคมากนะครับก็คือแบบเลิกเล่นเลยดีกว่านะครับถอนหมื่นเลยนะ <laughs> เออเอาแบบนี้เนาะ ไปครับดันนะครับหรือว่าจะดันไม่ขึ้นหรือว่าจะดันลงไงก็ผมก็ไม่รู้นะครับเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะ อ่า ผมนี่ก็จะมาเล่นตอนดึกๆทุกวันนะครับประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับก็จะมีแบบว่าจะจะประกาศนะครับเวลาผมจะมาทำกิจกรรมจะมาแจกทุนเนี่ยจะประกาศในกลุ่มนะครับยังไงฝากเข้ากลุ่มด้วยแล้วกันนะครับผมจะมาทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะได้จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับเวลาผมมาลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็นะครับสำหรับโค้ดที่มันเต็มแล้วในคลิปนะครับเพื่อนๆผมเดี๋ยวผมมีคำถามอยู่ท้ายคลิปนะครับเป็นคำถามให้นะว่า จะยังไงนะครับเพราะเพราะว่าคนมารับกันเยอะมากนะครับรับกันไม่พอเลยอ่ะโค้ดเต็มก่อนนะครับผมก็จะมีโค้ดอยู่ตามคลิปนะครับไม่แคปโค้ดไปหาแอดมินอะไรประมาณนี้นะครับส่วนถ้าโค้ดเต็มเนี่ยผมตั้งคำถามคำถามอะไรเดี๋ยว อืม เอางี้แล้วกันนะครับเอ่อ วันนี้นะครับผมมาได้ทุนเท่าไหร่แล้วก็แตกทั้งหมดกี่บาทนะครับผมเออผมมาได้ทุนเท่าไหร่แล้วก็แตกกี่บาทนะครับโอเค นะโอ้ได้หมื่นหนึ่งแล้วครับผมนะ ได้หมื่นหนึ่งแล้วครับเลิกเล่นเลยแล้วกันดีกว่านะครับผมไปถอนตังค์หมื่นแล้วกันนะครับเพื่อนเจ็ดโด <laughs> อ่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ อี พี หน้าครับผมผมจะมาเล่นเกมไหนอะไรยังไงจะมาแจกยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย